ตกแต่งอยู่นะครับ ช่างก็กำลังตกแต่ง ทุกวันเลย ปั๊บนะ ตกแต่ง ตกแต่งภายในป่ะ อืมตกแต่งภายในครับ ดูตามห้องนะครับ ห้องนี้ทำอะไรก็ไม่รู้ ห้อง weight training หรือเปล่าไม่รู้นะครับ เนี่ย ตกแต่ง ปั๊บโอ้งามได้ล่ะพี่น้อง เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ปั๊บอ่าห้องรับแขก โอ้ เป็น อิจฉาเลยวะ ขอบคุณหลายๆครับนี่ครับเห็นปะ นี่แฟนคลับเอาโซฟามาให้เลยวะ เห็นปะป้าเออเห็นปะ จัดเป็นชุดมาเลยครับเนี่ย วะโซฟาเป็นชุดเลยมอบแด่เบสตรงๆว้า คือดีแท้วะ ขอบคุณหลายๆครับ เนี่ย มีแต่แฟนคลับส่งมาให้นะครับเยอะเลยนะครับ เบสตรงๆโซฟาเป็นชุดเลยนะครับ เออ อย่าลืมอย่าลืมเอามาเผื่อผมเด้อ อย่าให้แต่เบสตรงๆให้บาสกับอ้อยบ้างหวานเจี๊ยบไม่ได้โม้ <laughs>